บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ปู่ย่าลุงป้าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายอยู่ในบ้านของเรา สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องเด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมลูกคำว่าญาติเนี่ย นะญาติคือใครคะ ญาติก็คือบุคคลที่มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดเช่น คุณพ่อเราก็มีความเราเป็นลูกคุณพ่อคุณแม่เราเป็นลูกคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะอย่างคุณพ่อเราก็มีคุณพ่อของคุณพ่อก็คือคุณปู่ใช่ไหมคะแล้วคุณแม่ของคุณพ่อก็คือคุณย่าแบบนี้นะคะ ทีนี้คุณครูก็จะ พาเด็กๆไปรู้จักคำที่ใช้เรียกชื่อญาติพี่น้องของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันแรกนะคะเราจะมาเริ่มต้นนับญาติกันที่คุณพ่อกับคุณแม่ของเราก่อนเพราะเป็นบุคคลที่เรารู้จักดีนะคะ คุณพ่อ ก็มีเป็นลูกของคุณปู่หาไหมคะคุณปู่ก็คือพ่อของพ่อ คุณย่าก็คือแม่ของพ่อ นะคะส่วนคุณแม่เรานั้นก็มีพ่อแม่เหมือนกัน คุณพ่อของแม่เราเรียกว่าคุณตา คุณ แม่ของแม่เราเรียกว่าคุณยายเวลาที่เด็กๆก็เรียกปู่ย่าแล้วก็ตายายนะคะทีเนี้ย พอมีคุณพ่อกับคุณแม่แล้วคุณพ่อกับคุณแม่แต่งงานกันแล้วก็จะมีเราอาจก่อนหน้าเราคนที่เกิดก่อนเราเนี่ยเขาเรียกอะไรลูก พี่นะคะพี่เนี่ยจะเกิดก่อนเราแล้วก็มีตัวเราและหลังจากนั้นก็มีใครคะ น้องเห็นไหมคะมีพี่มีเรามีน้องสำหรับบางคนก็ไม่มีน้องไม่มีพี่เพราะเราเป็นลูกคนโต แล้วแต่เรามีน้องนะคะสำหรับเด็กบางคนก็มีน้อง อ๋อไม่ใช่สิสำหรับเด็กบางคนก็จะมีตัวเราคนเดียวเพราะเราคือลูกคนเดียวและสำหรับเด็กบางคนก็มีแต่พี่ไม่มีน้องเพราะว่าเราเป็นน้อง งงไหมลูก อ้าวเดี๋ยวลองไม่งงไม่งงลองทวนดูปู่ย่า ตา ยาย พ่อแม่ พี่ตัวเราแล้วก็น้อง อ้าวนอกจากปู่ย่าตายาย พี่กับน้องพ่อกับแม่เราแล้วเรายังมีญาติคนไหนอีกนะ อ้าวเคยได้ยินคำว่าลุงกับป้าไหมลูก ลุงกับป้านี่ก็คือถ้าพ่อกับแม่ของเรา มีพี่กับน้องเหมือนกันเนี่ยคนที่เป็นพี่ของพ่อหรือแม่เนี่ย เป็นผู้ชายเราก็จะเรียกว่าลุงแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็จะเรียกว่าป้า ลุงกับป้าก็คือพี่ของพ่อและแม่ของเรานั่นเอง เอ้านอกจากลุงกับป้าแล้วก็ยังมี คุณน้ากับคุณอาใช่ไหม งงไหมต่างกันยังไง คุณน้ากับคุณอานี่คือน้อง น้องนะถ้าเป็นพี่ก็เรียกลุงกับป้าถ้าเป็นน้ากับอาเขาเรียกว่าน้อง แต่น้าก็คือน้องของแม่ ผู้หญิงผู้ชายก็ตามถ้าเป็นน้องแม่ก็เรียกน้า แต่ถ้าเป็นน้องพ่อน้องพ่อนะเขาเรียกว่าอา เนาะคนไหนที่คุณพ่อมีน้องก็จะเรียกคุณอา ถ้าคุณแม่มีน้องก็จะเรียกคุณน้าแต่ถ้าเป็นพี่ชายหรือพี่สาวทั้งพ่อและแม่เรียกคุณลุงกับคุณป้า นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบางทีเนี่ยเด็กบางคนบอกไม่เคยเรียกเลยลุงป้าน้าอาอะไรเพราะว่ามีเชื้อสายชาวจีนนะก็จะเรียกเป็นภาษาจีนเช่นอากงอาม่าอาอึ้มอาแปะอย่างเงี้ยนะคะก็จะเรียกไม่เหมือนเราแต่ว่าก็ลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูว่าอากงอาม่าเนี่ยหมายถึงใครหมายถึงคุณปู่หรือคุณย่า อาอึ้มอาแปะอันเนี้ยคือใครลองถามดูเราเทียบกันได้เนาะภาษาไทยกับภาษาจีนนะคะทีนี้ วันนี้คุณครูก็อยากให้เด็กๆลองสำรวจในบ้านของตัวเองนะเอาเฉพาะในบ้านนะคะว่าเรามีญาติพี่น้องที่อยู่บ้านเดียวกันกับเราเนี่ยทั้งหมดกี่คน มีใครบ้างแล้วเด็กๆก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะบ๊ายบาย